มุ่งหน้าสู่แสน subscribe ไปกับ Taotran Esports เอาใจแฟนเกม ROV และแฟนคลับ Bacon Time เพียงกด subscribe ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อเจอร์ซี่ Bacon Time พร้อมลายเซ็นแบบยกทีม ติดตามรายละเอียดได้ใต้คลิป สนับสนุนโดย แอมเบิร์ต ก็เรียกได้ว่าผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน APL สองพันยี่สิบสาม ในรอบ group stage โดยต้องบอกว่าสถานการณ์ของทีมไทยในแต่ละกลุ่มนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและeArena ที่พวกเขาทั้งสองเนี่ยอยู่ในกลุ่ม A ที่เปรียบเสมือนเป็น group of death ทั้งสองทีมครับยังต้องลุ้นเข้ารอบกันอย่างหนัก ซึ่งผิดกับสถานการณ์ในกลุ่ม B ที่โอกาสเข้ารอบของสองทีมไทยมันแทบจะแบเบอร์ได้ไปต่อเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในกลุ่ม B เนี่ยนั้นอาจจะไม่น่าตื่นเต้น แต่ควันหลงและข่าวต่างๆที่ตามมาในกลุ่มนี้ก็ล้วนมีข่าวดราม่าตามมาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นฟากฝั่งแชมป์เก่าเบคอนไทม์ที่โดน เอฟ ซี บางกลุ่มโจมตีว่าพวกเขาดูถูกคู่แข่งจากอินโดนีเซียล้อจนถึงผู้บริหารของทีมต้องรีบออกมาชี้แจง ซึ่งในคลิปวันนี้ครับนอกจากเราจะเก็บความเคลื่อนไหวใน APL สองพันยี่สิบสาม มาฝากเรายังเก็บข่าวความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายในศึก rov pro league สองพันยี่สิบสาม Winter ที่ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเปเชอีสปอร์ตได้ทำการแยกทางกับซูเปอร์สตาร์ชื่อดังอีกครั้ง แน่นอนครับว่าก่อนที่เราไปพูดถึงคลิปดราม่าหรือข่าวการย้ายทีมต่างๆ เราจะพาเพื่อนๆครับไปไล่ recap ผลการแข่งขันของศึก APL สองพันยี่สิบสาม ในรอบ group stage สัปดาห์แรกกันก่อน โดย Taotran Esports ครับเราจะโฟกัสที่ผลการแข่งขันของ สี่ ทีมจากไทยกัน ไปพูดถึง สอง ทีมไทยในกลุ่ม A กันก่อน ทีมแรกครับกับทีมน้องใหม่ในเวทีระดับนานาชาติกระต่ายข้างeArena โดยในสัปดาห์แรกครับeArenaเนี่ยก็ลงสนามไปแล้ว สี่ แมตช์ด้วยกัน ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายจริงๆครับที่eArenaไม่สามารถเก็บแต้มมาได้เลยสักแต้มเดียว แต่ในมุมเล็กๆครับทีมน้องใหม่ในเวทีนานาชาติอย่างพวกเขาก็ไม่เคยแพ้เกมศูนย์เลย ผลงานของeArenaแมตช์แรกเนี่ยพ่ายแพ้แฟตวูไปหนึ่งต่อสอง ตามด้วยพ่ายฮ่องกงอดิจูดไปหนึ่งต่อสอง พ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อสอง และแมตช์ล่าสุดพ่าย Most Outstanding Player ไปหนึ่งต่อสอง นั่นเองสำหรับในเกมสุดท้ายครับต้องบอกว่าน่าเสียดายแทนeArenaจริงๆครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีโอกาสปิดเกมได้แล้ว โดยในนาทีที่ สิบเจ็ด ของเกมที่ สาม พวกเขาครับมีทั้งกอสเลเยอร์ที่เดินเข้าไปตีบ้านของคู่แข่งแล้ว แถมยังได้เปรียบเรื่องจำนวนผู้เล่นอีก แต่การตัดสินใจผิดพลาดของเหล่าผู้เล่นeArenaด้วยการไม่ยอมตีป้อมจะไปเล่นคนจากฝ่ายคู่แข่งก่อน ก็ส่งผลให้พวกเขาได้รับความพ่ายแพ้ไปในที่สุด ด้านอีกหนึ่งทีมไทยในกลุ่ม A อย่างทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สถานการณ์ของบุรีรัมย์โอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ของพวกเขาก็ยัง ห้า สิบ ห้าสิบ ทีมปราสาทสายฟ้าครับลงสนามไปแล้ว สาม แมตช์เก็บชัยชนะได้เพียงแมตช์เดียวเท่านั้น ซึ่งมาจากการเอาชนะอีเลน่าไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง เกม ซึ่ง สอง แมตช์ที่พวกเขาพ่ายแพ้ บุรีรัมย์ครับพ่ายแพ้ Most Outstanding Player และไส้งอนแฟนทอมไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง ซึ่งกับโปรแกรม สาม แมตช์ที่เหลือในรอบ group stage ของบุรีรัมย์การที่บุรีรัมย์ครับได้หยุดพัก สาม วันก็ต้องรอติดตามว่ามันจะทำให้โค้ช เอ็น ที เลือกปรับ line-up ผู้เล่นอีกครั้งหรือไม่สำหรับแมตช์ประเดิมสนามที่พวกเขาพ่ายแพ้ Most Outstanding Player ไป ศูนย์ต่อสอง โค้ช เอ็น ที ครับเลือกใช้คู่ป่า sup เป็นแฮปปี้กับเอเซเรนดิวขณะที่ สอง เกมหลังครับเปลี่ยนมาใช้เกตเซิร์ตและ เค เอส เอ ข้าไปดูผลงานของทีมไทยในกลุ่ม B กันต่อ ไปเริ่มที่ทีมรองแชมป์จากไทยครับไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย ฟอร์มของบาเลนเซียตอนนี้ครับก็กำลังร้อนแรงสุดๆ โดยทีมไอ้ค้างคาวครับลงสนามไปแล้ว สาม แมตช์ด้วยกัน พวกเขาเก็บชนะได้รวด โดยไม่เสียเกมให้คู่แข่งแม้แต่เกมเดียว เกมแรกกับคาเกนด้าครับแม้จะมีติดขัดจนเกือบเพลี่ยงพล้ำไปในเกมแรก แต่บาเลนเซียครับก็ยังเอาตัวรอดเอาชนะมาได้ สองต่อศูนย์ ก่อนที่บาเลนเซียครับจะ top form ขึ้นเรื่อยๆไล่ปราบไบเกอร์โทเปียแชมป์จากไต้หวันไปด้วยสกอร์ศูนย์ตามมาด้วยปราบวันทีมไปแบบ clean sheet สองต่อศูนย์ อีกหนึ่งแมตช์แน่นอนครับว่าด้วยฟอร์มของบาเลนเซียตอนนี้บวกกับโปรแกรมที่เหลือของพวกเขาอุปสรรคที่ขวางบาเลนเซียกับตำแหน่งแชมป์กลุ่ม B ก็น่าจะมีเพียงแต่เบคอนไทม์เท่านั้น ขณะที่ทางด้านเบคอนไทม์แชมป์เก่า ฟอร์มในรอบ group stage สาม แมตช์แรกของพวกเขา ฟอร์มของเบคอนเนี่ยยังอยู่ในระดับมาตรฐานเช่นเคย แมตช์แรกครับเบคอนปราบชนะคาเกนด้าไป สองต่อศูนย์ ตามมาด้วยปราบเอาชนะเดว่าไป สองต่อศูนย์ และปิดท้ายสัปดาห์แรกด้วยการเฉือนชนะไบเกอร์โทเปียไป สองต่อหนึ่ง เกมซึ่งสถานการณ์เข้ารอบของเบคอนไทม์พวกเขาเนี่ยก็ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายคลึงกับบาเลนเซียที่โอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยค่อนข้างสดใส แต่หนทางสู่แชมป์กลุ่มของเบคอนไทม์ยังมีทั้งบาเลนเซียและวันทีมขวางอยู่ ขณะเดียวกันครับฟากฝั่งเบคอนไทม์พวกเขาเนี่ยก็มีเรื่องราวดราม่าตามมา ทั้งการหยิบอาญามาได้ตำแหน่ง offlane สลับตำแหน่งการเล่นระหว่างเต่าเอ็กกับอัลมอนพีในแมตช์ที่เจอคู่แข่งจากอินโดนีเซียเบคอนไทม์ครับก็โดนแฟนเกมบางกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าพวกเขาเนี่ยดูถูกและไม่ให้เกียรติคู่แข่งเอาซะเลย ซึ่งเรื่องเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปพูดถึงในช่วงถัดไปนะครับ แน่นอนครับเรา recap ผลงานของ สี่ ทีมจากไทยไปอย่างรวดเร็วกันแล้ว ทีนี้ครับเราพาไปสรุปตารางคะแนนหลังจากจบสัปดาห์แรกของทั้งสองกลุ่มกันสักหน่อย ก็พูดได้ว่ากลุ่ม A เนี่ยจากผลงานของสองทีมไทยโอกาสเข้ารอบของพวกเขาก็ต้องลุ้นหนักกันสักหน่อย เพราะจากผลงานสัปดาห์แรกที่ผ่านมาทำให้บุรีรัมย์และอีลีน่าควงคู่หลังท้ายตารางของกลุ่ม A อันดับที่หนึ่งของกลุ่ม A ครับเป็น V Gaming แข่งไป สาม แมตช์ชนะรวดมี สาม คะแนน อันดับที่สองครับเป็นไส้งอนแฟนทอมแข่งไป สาม แมตช์มี สอง คะแนน อันดับที่สามครับเป็น Most Outstanding Player แข่งไป สาม แมตช์มี สอง คะแนน แต่เกม Difference ด้อยกว่า อันดับที่สี่ครับเป็นฮ่องกง Attitude แข่งไป สาม แมตช์มี สอง คะแนน เกม Difference บวก ศูนย์ อันดับที่ห้าครับ Fat Wolf แข่งไป สาม แมตช์มี หนึ่ง คะแนน อันดับที่หกครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งไป สาม แมตช์มี หนึ่ง คะแนน เกม Difference ลบสาม อันดับที่เจ็ดครับเป็นอีรีน่า แข่งไป สี่ แมตช์ยังไม่มีคะแนนสำหรับโปรแกรมนัดที่เหลือของ สอง ทีมไทยในกลุ่ม A บุรีรัมย์ครับเหลือเจอฮ่องกงก็ได้จูด วี Gaming และแฟตวูฟซึ่งถ้าบุรีรัมย์อยากเข้ารอบต่อไป พวกเขาครับต้องพยายามเอาชนะทุกแมตช์ที่เหลืออยู่ โดยห้ามพลาดแพ้ให้กับฮ่องกงก็ได้จูดและแฟตวูฟโดยเด็ดขาด ขณะที่ทีมกระต่ายข้างเอรีนาเราต้องเรียนด้วยความเคารพครับ โอกาสในการเข้ารอบของพวกเขาแทบจะถูกปิดโอกาสไปหมดแล้ว แต่เราเชื่อว่าเอรีนาครับจะไว้ลายจัดเต็มกับ สอง แมตช์ที่เหลือกับ V Gaming และไซงอนแฟนทอมอย่างแน่นอน ไปดูตารางคะแนนของ สอง ทีมไทยในกลุ่ม B กันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าแตกต่างกับสถานการณ์ในกลุ่ม A Group of Death อย่างสิ้นเชิง เมื่อบาเลนเซียและเบคอนไทม์ครับควงคู่ขับเคี่ยวที่หัวตารางกลุ่ม B อย่างเหนียวแน่น โอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่ม B ครับเป็นบาเลนเซีย แข่ง สาม แมตช์มี สาม คะแนนเต็ม game difference บวก หก อันดับที่ สอง ครับเป็นเบคอนไทม์แข่ง สาม แมตช์มี สาม คะแนน game difference บวก ห้า อันดับที่ สาม ครับเป็นวันทีมแข่ง สาม แมตช์มี สอง คะแนน อันดับที่ สี่ ครับเป็นไบเกอร์โทเปียแข่งไป สาม แมตช์มี หนึ่ง คะแนน อันดับที่ ห้า ครับเป็นเฮฟวี่แข่งไป สาม แมตช์มี หนึ่ง คะแนน อันดับที่ หก ครับเป็นเดว่ายูไนเต็ด แข่งไป สอง แมตช์มี ศูนย์ คะแนน อันดับที่ เจ็ด ครับเป็นคาเกนด้าแข่งไป สาม แมตช์มี ศูนย์ คะแนน game difference ลบ ห้า สำหรับโปรแกรม สาม แมตช์ที่เหลือของ สอง ทีมไทยในกลุ่ม B ครับพูดได้ว่าโปรแกรมนัดถัดไปของพวกเขาก็เหมือนเป็นการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่มไกลๆเลยละครับเบคอนไทม์และบาเลนเซียจะต้องตัดกันเองในวันพุธที่ ห้า กรกฎาคม ส่วนโปรแกรม สอง แมตช์ที่เหลือของแต่ละทีมครับ โปรแกรมของเบคอนเนี่ยอาจหนักกว่าเล็กน้อย เพราะยังมีโปรแกรมกับวันทีมรออยู่ ขณะที่บาเลนเซียครับ พวกเขาได้ผ่านวันทีมมาแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีนี้ครับเราได้recap ผลการแข่งขัน และพูดถึงสถานการณ์เข้ารอบในแต่ละกลุ่มกันไปครบหมดแล้ว ทีนี้เราพาเพื่อนๆไปพูดถึงควันหลงต่างๆศึก เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม จากสัปดาห์ที่ผ่านมากันต่อดีกว่า ไปเริ่มกับอีกหนึ่งประเด็นดราม่าร้อนแรงที่มาจากแมตช์การแข่งขันระหว่างแชมป์เก่าเบคอนไทม์กับเดว่ายูไนเต็ดทีมจากอินโดนีเซีย ทีมแชมป์เก่าอย่างเบคอนไทม์ครับการสลับตำแหน่งการเล่นจับอัลมอนพีครับไปเล่นตำแหน่ง support ส่วนเต่าเอ็กกัปตันทีมสลับมาเล่นในตำแหน่ง jungle ซึ่งจากประเด็นนี้ครับก็ทำให้เป็นที่ถกเถียงให้กับหมู่แฟนเกมขณะถ่ายทอดสดแฟนเกมในช่องแชทจำนวนไม่น้อย พวกเขาได้ออกมาตั้งข้อสงสัยและได้ตั้งคำถามว่าการกระทำของเบคอนไทม์แบบนี้เนี่ยมันเป็นการดูถูกและไม่ให้เกียรติคู่แข่งจากอินโดนีเซียหรือเปล่า แน่นอนครับจากประเด็นดราม่าดังกล่าวมันก็ทำให้ทางด้านผู้บริหารทีมเบคอนไทม์อย่างคุณสุรศักดิ์วินิตต้องออกมาเคลื่อนไหว โดยคุณสุรศักดิ์ยืนยันว่าทีมเบคอนไทม์ของเขาเนี่ยไม่ได้ดูถูกหรือเหยียดหยามคู่แข่งแต่อย่างใด เพียงแต่เบคอนต้องเก็บแผนไว้ใช้ในรอบลึกๆบ้าง ช่องแชทเดือดเบคอนสวิตเลนส่งเอามันพีสลับตำแหน่งเต่าเอ็กมองว่าไม่ให้เกียรติคู่แข่ง ผู้บริหารโต้ ทีมเล่นเต็มที่ แต่จำเป็นต้องเก็บแผนไว้บ้างสำหรับรอบลึก ขณะที่อีกหนึ่งประเด็นที่มีแฟนเกมให้ความสนใจกันไม่น้อย กับประเด็นการหยุดเกมที่มีอยู่บ่อยครั้งในแมตช์แชมป์ชนแชมป์ระหว่างเบคอนไทม์ปะทะไบเกอร์โทเปียในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ล่าสุดหมูหวาน carry ของทีมเบคอน หมูหวานครับก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุให้แฟนคลับได้รับทราบแล้ว ว่าเป็นเขาเองที่หลุดจากเกมถึง สาม ครั้ง จนทำให้เกมต้องหยุดชะงักเพื่อไปแก้ไข ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เกมจากสนุกสนุกต้องมาหมดสนุกเพราะเน็ตแล้วประเด็นเลย คือมันเป็นเครื่องผมคนเดียวเลย หลุด สาม รอบติดยังโชคดีที่ไม่หลุดตอนบวกกันอยู่ ไม่งั้นน่าจะยาวเลย แล้วพาข้ามไปดูควันหลงเรื่องต่อไปกันบ้าง กับอีกสองประเด็นที่น่าสนใจที่ส่งตรงมาจากนักพากย์ชื่อดังอย่างคุณเสกซ่าและคุณ Sunwaltz โดยไปเริ่มที่ประเด็นของคุณเสกซ่ากันก่อน ล่าสุดคุณเสกซ่าก็ได้ออกมาน้อมรับความผิดพลาดจากการให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ระหว่างการพากย์แมตช์ที่บาเลนเซียเจอกับคาเกนด้า ซึ่งเหตุการณ์ที่ตกเป็นประเด็นจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ คือการที่คุณเสกและคุณไบโตะได้พูดถึงการออกไอเทม Flashy Boots หรือรองเท้าลด cooldown สองชิ้นว่าเอฟเฟกต์ของไอเทมเนี่ยมันทับกันและมีการพูดถึงว่า เอส อาร์ วาย อาจออกไอเทมพลาด
เอส วาย แฟลชชิบูสองข้าง
เหมือนจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่ต้นๆแล้วนะครับ
ดูผิดหรือเปล่า
พลังของแฟชชีบูทสองคู่นะ แต่ถ้าเรียงกันตรงๆเนี่ยผมว่ามันทับนะ
ใช่ครับ
ก็ก็อาจจะไปมองเป็นแฟชชีบูทกับกิเลตเกมมากกว่านะครับ
แล้วโอ้ยตายเลยครับพุ่งมาจังหวะนี้ครับเลือด
ซึ่งข้อผิดพลาดดังกล่าวครับหลังจบเกมคุณเสกซ่าก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจของเขา เรื่องรองเท้าสองข้างเพิ่งรู้ตอนจบเกมนี่แหละครับ ขออภัยครับผม ขณะที่ประเด็นดราม่าเล็กๆจากฟากฝั่งคุณ Sunwaltz โดย Taotran Esports ครับเราต้องเท้าความประเด็นนี้กันสักนิด เรื่องเรื่องนี้ครับประเด็นเนี่ยมันมาจากแมตช์ที่บุรีรัมย์พ่ายแพ้กับไซง่อนแฟนทอมไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง ซึ่งมีเหตุการณ์บางช่วงครับที่คุณ Sunwaltz ได้วิพากษ์วิจารณ์รูปเกมที่ส่งผลให้บุรีรัมย์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างตรงไปตรงมา
ป้อมนั้นป้อมเดียว รู้เรื่อง โอ้โห แต้มแรกครับผมไซเคิลแฟนทอมครับ การที่ไปแลกนั้นครับ เหตุการณ์ป้อมล่างแตกเป็น canon event ครับ
ครับ
โอ้โห เหตุการณ์ที่สร้างตัวแปรที่เปลี่ยนอนาคตให้เป็นความพ่ายแพ้ของเรียลอีสปอร์ตฮะ
อืม คือเขาก็ออกมาด้านล่างแล้ว แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไร และตอนเขาเดินกลับไป เราก็ปล่อยให้เขาเดินกลับง่ายเกินไปครับ
โอ้
โอ้ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราเคลียร์ก็สเลเยอร์ไปสบายๆ
นั่นแหละฮะ
และการได้มาไม่ได้สร้าง Impact ให้กับบุรีรัมย์มากพอที่จะคว้าชัยชนะกลับมาได้ฮะ
ซึ่งจากการวิเคราะห์ดังกล่าวของคุณ Sunwaltz มันก็อาจไปกระทบกระเทือนต่อสภาพจิตใจ จนทำให้แฟนเกม อาร์ วี บางส่วนครับ เกิดอาการไม่พอใจ จนออกมาต่อว่าคุณ Sunwaltz ทั้งในแชทถ่ายทอดสดและทาง inbox เฟซบุ๊กแฟนเพจโดยหลังจากเกิดประเด็นดังกล่าวครับ คุณ Sunwaltz เนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงว่าการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้มันเป็นเรื่องปกติของกีฬาเล่นดีก็ต้องชม แต่เมื่อเล่นพลาดก็ต้องชี้ จะทำเป็นเหมือนไม่เห็นไม่ได้ มีหลายคนอาจจะรู้สึกรับไม่ได้ในสิ่งที่ผมพูดไปในไลฟ์นะครับ ไม่ว่าจะจากในแชทหรือจากการส่งมาใน inbox ผมเชื่อว่าสิ่งที่พูดไปผู้คนเห็นครับ มันเป็นปกติของกีฬาเลย คนเราเล่นร้อยเกม มันจะดีร้อยเกมไม่ได้หรอกครับ เล่นดีเราก็ชม เล่นพลาดเราก็ต้องชี้ จะมาเปลี่ยนจากช็อตเล่นพลาด แล้วทำเหมือนไม่เห็น ต้องชมอย่างเดียวไม่ได้ มันไม่ใช่ขยี้ แต่มันต้องบอกให้คนเห็น แล้วผมก็ไม่ได้มา make fun อะไร จริงอยู่ที่คุณจะบอกว่าฟังแล้วรู้สึกเสียใจ แล้วผมไม่เสียใจหรอกครับ ที่เห็นทีมไทยแพ้ บอกแล้วเชียร์ไทยทุกทีมครับ มันมีชนะก็มีแพ้ มองให้มันเป็นกีฬาเถอะครับ และดูความเคลื่อนไหวการแข่งขันและควันหลงต่างๆของศึก เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม จบไปแล้วครับ ทีนี้ครับเราพาข้ามไปดูความเคลื่อนไหวของการเสริมทัพในประเทศ เพื่อเตรียมลุยศึก rov pro league สองพันยี่สิบสาม Winter กันต่อดีกว่า โดยทีมยักษ์ใหญ่จากแดนน้ำหอมอย่างเปเชอีสปอร์ต พวกเขาก็สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับแฟนคลับอย่างต่อเนื่อง โดยหลังจากช่วงเดือนที่ผ่านมาครับ พวกเขาเปิดตัว carry คนใหม่อย่างน้ำ ซี เอส ไปแล้ว และได้แถลงแยกทางกับอิสเรนดิว ตีน้อย เบอร์รี่ และโค้ชจินบูให้ออกจากทีมไป ล่าสุดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเปเชอีสปอร์ตก็แถลงแยกทางกับอีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์ดัง นอนนัน ตำแหน่ง mid lane ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการแยกทางระหว่างเปเชอีสปอร์ตกับนอนนัน ครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยเคยแยกทางกันมาก่อนในฤดูกาล rov pro league สองพันยี่สิบสอง Summer ด้วยผลงานที่ดีที่สุดของนอนนันกับ เปเชอีสปอร์ต คือการคว้าอันดับที่สี่ใน rov pro league สองพันยี่สิบสอง Summer สำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับถามว่าเปเชอีสปอร์ตจะเล็งผู้เล่นคนไหนเข้ามาเสริมตำแหน่ง mid lane แทนที่นอนนัน เบื้องต้นแคปก็ลือกันว่านี่จะเป็นหนึ่งในดาวรุ่งจากเวที semi-pro นั่นเอง ซึ่งถ้าเรื่องนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมครับ Taotran Esports ครับจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบโดยเร็วที่สุด และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ Taotran Esports เราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเห็นฟอร์มของสี่ทีมไทยในศึก เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม กันแล้ว เพื่อนๆคิดว่าจะมีโอกาสหรือไม่ที่ทีมไทยจะได้เข้าชิงกันเองในปีนี้ และอีกหนึ่งคำถามครับ คิดว่าบุรีรัมย์จะฝ่าฟันเข้ารอบในกลุ่ม เอ ได้หรือไม่ คิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มุ่งหน้าสู่แสน Subscribe ไปกับ Taotran Esports เอาใจแฟนเกม rov และแฟนคลับ Bacon Time เพียงกด Subscribe ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อเจอร์ซี่ Bacon Time พร้อมลายเซ็นแบบยกทีม ติดตามรายละเอียดได้ใต้คลิป